คุณเคยรู้สึกไหมว่าราคาน้ำมันขึ้นลงเหมือนรถไฟเหาะตีลังกา วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ราคาน้ำมันล่าสุด สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้คุณทราบแบบเจาะลึกเข้าใจง่าย ไม่ต้องปวดหัวกับศัพท์เทคนิค เพราะเรื่องปากท้องเราไม่ได้ ตามข้อมูลจากบริษัทบางจาก บริษัทบางจากจำกัดมหาชนต่อ ณ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาน้ำมันกลุ่มแก๊สโซฮอล์มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้กระเป๋าเงินของเราสั่นคลอนได้เล็กน้อย ไปดูกันเลยว่าแต่ละชนิดราคาเท่าไหร่ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า S EVO ราคาอยู่ที่ลิตรละ สามสิบสองจุดหนึ่งห้า บาท แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด S EVO ราคาอยู่ที่ลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด บาท แล้วดีเซลล่ะ สำหรับคนใช้รถเครื่องยนต์ดีเซลข่าวดีคือมีการปรับราคาลงเล็กน้อย ดีเซลพื้นฐาน บี เจ็ด หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าไฮดีเซล S เซาราคาอยู่ที่ลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดสี่สี่ บาท ลดลง ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท ดีเซลพรีเมียม ไฮพรีเมียมดีเซล S บี เจ็ด เซาราคาอยู่ที่ลิตรละ สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาท ลดลง ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท เช่นกัน สรุปราคาน้ำมันวันนี้แบบเข้าใจง่าย กลุ่มดีเซล ไฮพรีเมียมดีเซล S สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทลิตร ไฮดีเซล S บี เจ็ด เซา สามสิบเอ็ดจุดสี่สี่ บาทลิตร กลุ่มเบนซิน แก๊สโซฮอล์ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด S EVO สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า S EVO สามสิบสองจุดหนึ่งห้า บาทลิตร ไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร สำหรับคนที่ต้องการน้ำมันที่มีค่าออกเทนสูงเป็นพิเศษ แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า S EVO ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า บาทลิตร ทางเลือกสำหรับรถยนต์ที่รองรับ อี แปดสิบห้า ข้อควรรู้ ราคาเหล่านี้เป็นราคาอ้างอิงจากบริษัทบางจากจำกัดมหาชนต่อเท่านั้น ราคาน้ำมันอาจแตกต่างกันไปในแต่ละปั๊มน้ำมัน ดังนั้นอย่าลืมตรวจสอบราคาณสถานีบริการก่อนเติมทุกครั้ง ราคานี้ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่ของกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร และที่สำคัญที่สุด ราคาเหล่านี้จะมีผลตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปเตรียมตัวให้พร้อม แต่เดี๋ยวก่อน ตรงนี้อาจเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเห็นต่าง ทำไมราคาน้ำมันถึงผันผวนขนาดนี้ มีหลายปัจจัยที่ส่งผลกระทบไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันดิบ ในตลาดโลกอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรานโยบายของภาครัฐ และแม้แต่สถานการณ์ทางการเมืองระหว่างประเทศ บางคนอาจมองว่าราคาน้ำมันแพงเกินไปในขณะที่บางคนอาจเข้าใจว่าราคานี้สมเหตุสมผลแล้วคุณคิดเห็นอย่างไร และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม การวางแผนการเดินทางและการใช้รถยนต์ยังมีประสิทธิภาพสามารถช่วยประหยัดค่าน้ำมันได้มาก ลองพิจารณาการใช้ระบบขนส่งสาธารณะการเดินทางด้วยจักรยานหรือการเดินเท้าในระยะทางใกล้ๆดูบ้างไหม หรือแม้แต่การดูแลรักษารถยนต์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอก็ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันได้เช่นกัน อยากรู้ข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับราคาน้ำมันและเศรษฐกิจเพิ่มเติม ติดตามได้ที่เว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ประชาชา ดอท เน็ต เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ประชาชา ดอท เน็ต คำถามชวนคิด คุณคิดว่ารัฐบาลควรมีนโยบายอะไรเพิ่มเติม เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันของประชาชน หรือคุณมีเคล็ดลับอะไรในการประหยัดน้ำมันที่อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆบ้าง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย